คนทุกคนย่อมมีวิถีชีวิต วิถีทางของไผของมัน เฮาก็คือกัน เขาก็คือกัน ต่างคนต่างเลือกวิถีชีวิตเลือกเส้นทางของเจ้าของของไผของมัน อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขา สวัสดีครับ เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค แล้วก็ เอฟ ซี สอดรู้สอดเห็นนิวสุผู้สุคนนะครับนะ เมื่อนี้ข่อยกะหัวไก่เห็นนี่ละบอสบิ๊กเดือดครับเมื่อนี้โดนโดนสิเห็นเถื่อเดือดใส่ เอฟ ซี เจ้าของ สาเหตุที่เดือดมันเป็นนอนหยังวะเตก็เป็นย้อนพ่อใหญ่ซ่องดูฮีพี่น้องอ่าพ่อใหญ่ซ่องเนี่ยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับมือกันในการเฮ็ดรถแห่เนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รถแห่คันเก่านี่อ่าไอเจ้าของซื้อหยังบ่เนี่ยนะอ่าไอหนุ่มรถแห่นี่ละเพิ่นได้ขายรถไปพี่ชายเพิ่นเพิ่นได้ขายรถไปให้พี่ชายพี่ชายของไอของเพิ่นนั่นแหละอ่าแล้วบัดที่นี่คิวงานมันอาจสิบ่ตรงกัน ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นใส่ไอ้พี่ชายเพิ่นนี่แล่นงานให้อ่าแต่ว่าคิวงานมันบ่ตรงกัน หรือว่าตกลงค่าใช้จ่ายอาจสิบ่ตรงกันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลยยกเลิกนะยกเลิกอ่าคิวงาน ก็เลยมาคุยกับซองดูฮีนะพ่อใหญ่ซองนี่เป็นการที่แบบว่ากระแบแก็บเข้ากันพอดีเลยเออก็เป็นการให้โอกาสคนหนึ่งที่แบบว่าอ่าเคยตกบ่ว่าเคยตกอะตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตกทุกข์ได้ยากซะเว้าง่ายๆซะอ่าให้โอกาสคนคนหนึ่งที่ตกทุกข์ได้ยากบ่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้สิไปแสดงหม่องใดก็บ่ใครมีคนจ้างเออย้อนว่าเอ่อเรื่องเดียวละกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นผู้ถือกระทำของไอ้ซองดูฮีเป็นผู้กระทำเขาเรื่องผัวผัวเมียเมียละอันนั้นแหละอันนั้นก็เรื่องของเพิ่นหรอกข้อยก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าหลายๆคนก็ออกมาแบบว่าบ่มักเรื่องบ่นี่บ่มักว่าไอ้ซองนี่เฮ็ดผิดไอ้กับเมียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือรับได้เป็นหยังจะมาร่วมงานนำอ่า เอฟ ซี หลายคนก็มาว่าจังซี่ เอฟ ซี ก็หลายคนก็บอกว่า ดีแล้วให้โอกาสคนที่เขาตกอับตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเขาได้บุญกุศลนะเออการที่เขาได้เอ่อให้ชีวิตอีกคนนึงน่ะเป็นกุศลอย่างมหาศาลอ่าหลายๆคนก็ว่าจังซี่ แต่ว่าสิมี เอฟ ซี แฟนตัวยง ก็คือ ไม่ใช่แบมแบมนะ เออ เอิ้นเราจะมีแบมแบมดอกนะ ก็คือว่าคุณแบมแบมนี่แหละครับพี่น้อง ออกมาโพสต์บอกว่าถ้าร่วมงานกับคนนี้ขอบายค่ะ ก็เลยเป็นประเด็นเลยบัดที่นี่ ความหมายว่าจังไหนวะเตีย ความหมายว่าถ้าร่วมงานกับคนนี้ ข่อยสิบ่ติดตามไม่บ้าน ข่อยสิเอขอบายจากไอ้วงรถแห่ บ่ได้อธิบายให้ชัดเจน ก็เลยกลายเป็นแบบว่าพยาบาลฟินแลนด์แล้วก็เครียดแล้วก็สูนแล้วแล้ว เออเจ้าเป็นผู้ใดเจ้าฮู้แล้วบ่ว่าข่อยเป็นจังไดชีวิตข่อยเป็นจังไดอุปสรรคข่อยมีอีหยังแน่การเฮ็ดงานข่อยมันมีอีหยังแน่ เจ้าคือมาเว้าจังซี่ ข่อยนึกว่ามันเจ้าเป็นแฟนตัวยงข่อยนึกว่ามันเจ้าสิฮักข่อย อ่าข่อยตัดสินใจจังไดก็แทนที่สิเห็นดีเห็นงามนำ เพิ่นก็เว้าจังซี่ ข่อยเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องโมนี่ ทุกคนมันต้องมีไอเหตุผลของตัวเองเป็นหยังคือยังบ่ถามก่อนเป็นหยังคือยังไปโพสต์จังสั้น เอาซะแล้ว อันนี้ข่อยเขาข่อยเข้าใจพยาบาลฟินแลนด์เลยแต่ว่าข่อยบ่เข้าใจไม่ใช่แบมนะตรงๆเลย ข่อยเข้าใจพยาบาลฟินแลนด์ เพราะว่าไม่หยังว่าเต เฮาฮักเฮาฮักพยาบาลฟินแลนด์ บ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังที่มันบ่ได้ผิดศีลธรรมบ่ได้ไปไอ้ ฆ่าคนตุยบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียไผ หรือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังที่มันร้ายแรงบ่ได้ไปฉ้อโกงไผ เราเหตุการณ์ทำมาหากินของเราเราน่ะเว้าเว้าถึงเฮานี่ เอฟ ซี เนี่ยอย่างเรานี่มีหน้าที่สนับสนุน บ่แม่นมีหน้าที่ไปคัดค้าน บ่แม่นว่าเอะอะเอ้บ่ได้บ่ได้ข่อยบ่ยอมเออบ่บ่บ่จังซี่มันบ่โอเคครับ ชีวิตเพิ่นน่ะเพิ่นเลือกเองชีวิตเพิ่นเพิ่นจูงเอง นะ อันนี้ก็ฝากถึงแบมแบมนะ เออก็คู่อยู่ว่าฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รักใครเราก็จงรักกับเขาถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกลียดใครเราก็เกลียดกับเขาสำนั้นจบครับ อันนี้คือสไตล์ของผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มักไผข่อยก็บ่มักนำจบเออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วมักไผข่อยก็มักนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร่วมมือกับไผข่อยก็ร่วมมือนำข่อยบ่มานั่งคิดซีเรียสอารัมภบทให้มันปวดหัว แห่งคิดแห่งปวดหัวพี่น้องแห่งซีเรียสแห่งปวดหัว แม่นบ่ อันนี้ล่ะการสิโพสต์หยังอย่าคิดสิเอาแต่กระแส ฝากถึงคุณแบมแบมนะบ่แม่นว่าสิแบบว่าจังไดล่ะโยนหินถามทางเอออยากฮู้ว่ามีคนมีคนสิเห็นดีเห็นงามกับเฮาบ่เอออยากฮู้ว่าไอ้กระแสตรงนี้สิมาจังได กระแสน่ะ ถ้าจะทำให้กระแสของตัวเองแบบว่ามีกระแสที่ดีนี่ก็ต้องเฮ็ดเป็นกระแสแบบใดกระแสในทางบวกให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เออ เอฟ ซี ติดตามผมบ่หลายดอกครับในทางเพจน่ะนะแอฟฟ้าน่ะแต่ว่าในทาง YouTube เนี่ย เอฟ ซี ติดตามผมโอเคอยู่ ผมก็ผมก็ บ่ได้อีหยังแต่ว่าผมบ่เคยคิดลบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และผมบ่มีการตั้งแง่ตั้งเงื่อนไขว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องเป็นจังซั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องเป็นจังซี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องเฮ็ดจังซั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องเฮ็ดจังซี่บ่ครับ มีหน้าที่อย่างเดียวคือสนับสนุนเอาข่าวเรื่องเล่าวดีๆของเรามาบอกมากล่าวมาสอนมา มานำเสนอ สำนั้นแหละครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขาเด้เฮาเป็น เอฟ ซี เจ้าบ่ติดตามผู้อื่นเขาก็ติดตามเจ้าบ่มักผู้อื่นเขามัก ต้องชั่งใจดีๆบัดทีนี้บ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังแบบอันนี้เด้ไอ้คุณแบมแบมบ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดแบบว่าอ่าเว้าหยอกกับบอสโนดจังใดเจ้าสิมาเว้าหยอกกับบอส บอสบิ๊กจังซั่นมันก็บ่แม่นเด้มันคนละคนกันเด้ เออ และการบางเที่ยนี่เจ้าแบบว่าแบบ เอ่ออิหยังล่ะ อยากสิเฮ็ดคอนเทนต์ เอออยากสิแบบว่า เฮ็ดให้มันมีกระแสขึ้นมาตีกระแสขึ้นมา เออแบบว่ามันอาจสิเป็นแบบว่าให้ดราม่าจักหน่อย ให้ดราม่าขึ้นมาแล้วก็จังแบบว่าจังมาแก้ตัวจังซี่ มันก็บ่ทันเด้ เจ้ามาแก้ตัวนี่มันบ่ทันเขาเสียความรู้สึกไปแล้วนี่มันบ่ทัน นะคิดไตร่ตรองดีๆโอ้ข่อยอยู่วงการนี่มาโดนแล้วข่อยฮู้ว่าอิหยังเป็นหยัง ก็เลยอยากสิบอกอยากสิสอนนะเออข่อยก็บ่ได้เก่งดอกแต่ว่าเรื่องดราม่านี่ข่อยบอกเลย ข่อยนี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ซุมื้อนี่ก็เลยบ่มีดราม่ากับไผเพราะว่าเบื่อไง อ่าเฮาเชียร์ไผเฮาก็สนับสนุนผู้นั้นผู้นี้ เห็นบ่น่ะเรื่องของบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งกับ เอฟ ซี กับ YouTube อ่ะน่ะ เพิ่นมีดราม่ากันข่อยก็บ่เข้าไปยุ่ง เพิ่นด่ากันโป้งป้างโป้งป้างข่อยก็บ่เข้าไปยุ่งเออเห็นบ่ แต่เขาก็นำเสนอแต่สิ่งดีๆของบอสโจ นั่นแหละคือกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นั่นแหละเขาก็นำเสนอแต่สิ่งดีๆของไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เนี่ย เขาต้องสนับสนุนความคิดคิดเพิ่นหนึ่งเนอะเราต้องสนับสนุนความคิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สองต้องทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย แบบว่า เขาเอื้นว่าไงว่า เบิ้งแหละ ดูแล้วมีคุณสมบัติของผู้นำ ดูแล้วเป็นคนที่แบบ เป็นคนดีจิตใจดีแบบนี้ถึงถึงแม้เราสิเป็นคนดีอยู่แล้วเขาก็ต้องเฮ็ดจังไดให้แกดูดีที่สุด คำเว้าคำจาเขาต้องเว้าออกไปนี่ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ให้มันดูดีเลยบ่แม่นว่าโอ้ไปไปคบกับคนแบบนี้ไปร่วมงานกับคนแบบนี้เออไม่เอาขอบายนะแบบนี้มันเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูแย่อ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ่อบอสบิ๊กจะไอ ร่วมงานกับซองดูฮีเหรอโอ้ สุดยอดเลยก็ว่าไปที่ล่ะโอเค อ่าเป็นการให้โอกาสคนเป็นการแบบว่าช่วยชีวิตคน แม่นบ่ล่ะ อ่าเมื่อเขาลำบาก อ่าเราช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ามีจิตใจที่ดีมากว่าไปจังซี่แม่ แม่นว่าเฮาเป็น เอฟ ซี เพิ่นเฮาต้องสนับสนุนเพิ่นบ่แม่นโอ้ไม่ขอบายนะเออแบบนี้มันบ่แม่นเด้คำว่าขอบายนี่ขอบายเคสหยังเคสของโตเกียวลำซิ่งเคสของโตเกียวรถแห่หรือว่าขอบายทั้งเบิดเลยของโตเกียวมิวสิค เนี่ยเลิกติดตามผู้ใหญ่บ้านบ่จังซี่บ่ นี่แหละคำที่เจ้าใส่นี่เวลาเจ้าขึ้นไลฟ์สดนี่ข่อยก็ฟังอยู่เรื่อยอยู่แล้ว ข่อยยังข่อยยังคิดว่าตำหนิเจ้าอยู่แต่ว่าข่อยบ่สามารถที่ตำหนิได้เวลาขึ้นไลฟ์สดนี่บางคำคำบางคำนี่บ่สมควรเว้าเจ้าก็เว้าออกมา เออขึ้นไลฟ์สดกับบอสโนตแน่ขึ้นไลฟ์สดเองแน่จังซี่น่ะ เจ้าต้องแบบว่าพินิจพิจารณาคำเว้าหลายๆเออนั่นแหละมันเป็นผลกระทบต่อเจ้าของเองข่อยก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าบ่ได้หยังก็บ่ได้ลำบากลำบนดอก นะแต่ว่ามันก็เป็นผลกระทบเป็นกระผมผลกระทบหนึ่งต่อฐาน เอฟ ซี สองต่อรายได้ ยอดวิวตกลงมาเนี่ยมันยากนะเออ ฝึกไหม เออเขาต้องคิดบวกเขาไว้ เขาต้องคิดบวกเขาไว้ อย่าไปคิดลบคิดลบดิเห็นเมื่อยอย่าไปคิดลบ แม่นบ่สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผมขอสนับสนุนเลยเราสิเฮ็ดหยังผมก็สนับสนุนว่าเราสิไปเฮ็ดหยังเพราะว่าเราบ่ได้ผิดอ่าผิดศีลธรรมในการบริหารงานเรา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราต้องตัดสินใจว่าบริหารไปทางใดจังสิให้รอดบริหารทางใดจังสิให้อ่าน้องๆลูกๆแล้วก็พี่ๆอ่าลูกน้องนะอ่าบริวารในบริษัทนั่นแหละนะสิไปรอดสิมีงานเฮ็ดเนี่ย สนับสนุนครับสิไปอยู่กับซ่องดูฮีเอาสิไปร่วมมือกับซ่องดูฮีสิไปร่วมมือกับผู้ใดก็ซ้ำยกเว้นของไอ้ อ่าไปร่วมมือกับสาวพรเท่านั้นละบ่บ่อยากให้ไปร่วมมือ ไปร่วมมือกับผู้ใดก็ไปร่วมโลดนะยกเว้นกับไอ้นั่นแหละ กับไอ้สาวพรกับไอ้พวกที่ออกจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้วบ่ว่าสิเป็นแต่สมัยเก่าหรือว่าสมัยปัจจุบันนี่ นะแม่นบ่พี่น้อง เออ จำไว้นะแบมแบมเจ้าน่ะวิธีการเว้าวิธีการสื่อสารเจ้าต้องไปเฮ็ดใหม่เจ้าต้องไปเรียนรู้ใหม่ เออไปศึกษาใหม่เด้อ